ดีนะครับประชาชนในเขตดอนเมืองทุกท่านนะครับ ทางสกรระดับเขตดอนเมือง หรือกศนเขตดอนเมืองเดิมนะครับ ก็ได้มาจัดกิจกรรมมหกรรมวิชาชีพที่ชุมชนสิริสุข ของแขวงดอนเมืองของเราแห่งนี้นะครับ ซึ่งณวันนี้นะครับกิจกรรมมหกรรมวิชาชีพของสกรระดับเขตดอนเมืองนะครับ มีทั้งหมด เก้า วิชาด้วยกันนะครับขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนการร่วมกิจกรรมซึ่งสามารถลงทะเบียนได้หนึ่งครั้งนะครับ สามารถเรียนได้ทั้ง เก้า วิชาเลยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของ การจัดกิจกรรมนะครับ ได้รับการสนับสนุนนะครับขนมชั้นจาก เจเล็กและทีมงานจิตอาสาปันสุขนะครับ หรือเจเล็กสุภาพใหม่ของเรานั่นเองนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับของเบรกนะครับทางขนมชั้นนะครับ มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะครับ
หยิบได้เลยค่ะน้ำ
จัดกิจกรรมมหกรรมอาชีพให้กับพี่น้องชาวเขตดอนเมืองนะครับ วันนี้มาด้วยกัน เก้า วิชานะครับ
ไม่ได้เหงื่อออกเยอะ
ทุกคนเรียนได้ทุกวิชาครับเป็นมหกรรมนะครับเดินเรียนจุดนี้เสร็จก็ไปเรียนจุดนู้นจุดนี้นะครับเรียนไปเรื่อยๆวนกันไปนะครับวนเวียนกันไป
เขาเอง
นี่ของหนูเล็กนิดเดียว
เพราะเขาเนี่ยเครื่องเลยหมดเดี๋ยวต้องขับรถไปซื้อด่วนเลยนะ
อันนี้หนูอันใหญ่
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน